สวัสดีครับ จากร้านยางขอบประตูนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนของ โตโยต้าเซนต้านะครับ โตโยต้าเซนต้านะครับ ประตูหน้ามีให้เลือกสองแบบนะครับ เป็นยางกลมนะครับ ส่วนฝาท้ายนะประตูประตูหลังนะครับ ประตูหลังเป็นบานสไลด์เป็นบานไฟฟ้านี่จะใส่ยางสองชั้นนะครับอันนี้ แล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นยางอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นยางฝาท้ายโดยตรง วันนี้เซนต้าเลือกใส่เป็นยาง เป็นยางยางกระดูกแข็งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงใส่เป็นยางกระดูกเหล็กแข็งเนี่ยนะครับ นี่ ตัวยางเดิมของเขาจะแบนกว่านี้นะครับ อันนี้ที่เราใส่เข้าไปใหม่ก็ยางมันจะใหญ่ จะทำให้ประตูปิดปิดแน่นขึ้นนะครับ ก็ปิดพอดีมากเลยครับ แบบไม่ไม่เด้งมือมาก นี่ ปิดเบาๆก็พอดีนะครับ แต่ถ้าของเดิมมันจะหลวมกว่านี้นะครับ ปิดนี่จะแทบจะไม่เด้งมือเลย แต่ว่าอันนี้มันพอดีเด้งมือนิดๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหา ลมเข้าในห้องโดยสารนะครับ เสียงภายนอกเข้าห้องโดยสาร ก็ลองมาเปลี่ยนยางดูนะครับ ร้านอยู่ตลาดศรีวลีพลาซ่าซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ ถนนบางนาตราดกมสิบแปด ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ